แม่โขง presents Seventh Heaven. Presented by แม่โขง The Spirit of Thailand.
สายฝนยามต้นลมหนาวของเมืองเชียงใหม่ สามสัปดาห์ที่ผ่านมากับการแผ่กิ่งก้านของต้นมะขามอายุกว่า สองร้อย ปี และความงดงามของอารยธรรมล้านนา ผ่านถนนแห่งกาลเวลาอันเป็นที่ตั้งของชมลีนวิลเลจ ทุกมิตรภาพและรอยยิ้มคงช่วยเติมเต็มทำให้ที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับทุกๆคนที่มาเยือนครับ และสองสัปดาห์ต่อจากนี้ ไอหมอกขาวกลางหุบเขา และความเย็นกลางสายฝนของอำเภอแม่ริม บนความสูง หกร้อยสี่สิบ เมตร หนึ่งเดียวเหนือระดับน้ำทะเล กับโรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่ที่สายหมอกและความเย็นกว่า สิบ องศา บรรจบกับรีสอร์ทแอนด์สปาระดับโลก สวรรค์ของหมอกขาวกลางสายฝนบนหุบเขา สูงที่สุดและสวยที่สุดกับปานวิมานเชียงใหม่สปารีสอร์ทประเทศไทย และคุณชัยรัตน์ General Manager รอ Seven Heaven มา Chase the Unexpected อยู่แล้วครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณก้อง
โอ้สวัสดีครับจีเอ็ม
โอ้นั่งชมวิวเพลินเลยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับสมกับเป็นปานวิมานจริงๆครับ ช่วงนี้เดือนนี้ปลายฝนต้นหนาวลมหนาวเริ่มจะมาทักทายแล้วช่วงนี้สำหรับปานวิมานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็บรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับถึงจะเป็นหน้าฝนก็มีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งทางตะวันออกกลางอะไรนี้ก็จะชอบฝนฮะ
ครับ แต่ยิ่งเจอวิมานแบบนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางขุนเขาของดอยหกร้อยกว่าเมตรจากท้องทะเล
ครับ
ครับนี่เราสร้างอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย
ครับก็จริงๆแล้วเราเดิมๆทีเนี่ยเราก็มีปานวิมานอยู่แล้วนะสองที่ที่เกาะพะงันกับเกาะช้างฮะทีนี้เราก็มีความคิดว่าเราน่าจะมีอีกสักแห่งสำหรับกลุ่มลูกค้าที่จะมาพักผ่อนแล้วก็สัมผัสอากาศเย็นท่ามกลางขุนเขาป่าไม้ก็เลยเป็นที่มาของปานวิมานเชียงใหม่สปารีสอร์ทครับ
ครับผม ครับและความท้าทายเวลามาอยู่ท่ามกลางขุนเขาบนดอยอย่างนี้นี่แตกต่างจากทะเลยังไงบ้างครับ
แตกต่างในส่วนของบรรยากาศรอบๆแล้วก็อากาศนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วครับว่า ท่ามกลางขุนเขาหรือว่าภูเขานะฮะอากาศมันก็จะเย็นสบายตลอดปีหน้าหนาวก็ ต่ำกว่าสิบองศาครับ
แล้วตอนนี้ปานวิมานไม่ทราบว่ามีห้องพักมี property กี่แบบกี่ room type กี่ห้องนะครับ
ครับของเราก็จะมีถ้าแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆอยู่สองก็คือส่วนวิลล่าที่เป็นอาคารเป็นบ้านเป็นหลังฮะกับเป็นอาคารโรงแรมฮะ
ครับ อืม
ซึ่งในวินส่วนของวิลล่านี่ก็จะมีพูลวิลล่านะซึ่งมีสระน้ำส่วนตัวนะฮะ
สระน้ำส่วนตัว
ครับ
ครับ
ตรงที่ระเบียงแล้วก็มีที่นั่ง เตียงอาบแดดนะสำหรับคนชอบอาบแดดอยู่ริมสระน้ำซึ่งได้บรรยากาศส่วนตัวมากๆฮะ
ครับ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นจากุซซี่วิลล่านะซึ่งตรงระเบียงก็จะมีอ่างจากุซซี่นั่งอาบน้ำสบายๆท่ามกลางมองไปแมกไม้ป่าไม้
ครับ
นะฮะ
นี้ถ้าให้คำจำกัดความของคำว่าปานวิมานเชียงใหม่นี่คืออะไรครับ
ปานวิมานเชียงใหม่ก็ ประดุจดังวิมานนะครับที่อยู่เชียงใหม่ฮะเนื่องจากบรรยากาศแล้วก็ทำเลที่ตั้งนะเราได้ธรรมชาติแล้วก็ทิวทัศน์แล้วก็วิวรอบๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์ให้เราอยู่เหมือนกับอยู่ท่ามกลางวิมานนะฮะ
ครับ นี่ผมจะเรียกอย่างนี้เลยไหมครับยิ่งสูงแล้วก็ยิ่งสวยยิ่งได้สัมผัสเมฆหมอกไอหนาวยิ่งทำให้เหมือนวิมานมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับพูดอย่างนี้ก็ไม่ผิดครับ
ครับงั้นจากอาคารนี้เราสามารถไปที่อาคารนั้นได้เลยไหมครับ
ครับได้เลยครับ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับถ้าเรายืนอยู่ตรงบริเวณข้างสระน้ำเนี่ยเราจะมองเห็น ทั้งอาคารล็อบบี้ฮะแล้วก็ห้องอาหารฮะซึ่งจะมองเห็นทิวทัศน์แล้วก็รอบๆเป็น
ครับ
ภูเขานะครับ
ครับ
มองถ้ามองลงไปนี่ก็จะเป็นสระน้ำซึ่งเป็นสระน้ำของเรานี่ใหญ่มากครับ
ใหญ่จริงๆครับ
ครับใหญ่
หลาย ๆ ที่เนี่ยเขาไม่ค่อยสร้างสระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้บนที่ที่หนาวขนาดนี้ แต่เหตุผลใดที่นี่ถึงสร้างสระว่ายน้ำให้คนมาเล่นทั้งที่อากาศมันเย็นและอากาศมันก็หนาวไงครับ
นะครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยสระว่ายน้ำที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยค่อนข้างจะ มีน้อยนะในเชียงใหม่ฮะเราก็สร้างอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ให้มันมุมมองที่ที่ไม่เหมือนกับ
ครับ
ทั่วๆไปที่อย่างรีสอร์ทอื่นๆหรือว่าโรงแรมที่อยู่ในเมืองครับ
ครับ หลายคนอาจจะ ชอบการมาพักผ่อนบนภูเขาบนที่สูงแบบเนี้ยครับ ต้องถาม จี เอ็ม ครับ ความสุขเหมือนเป็นสวรรค์เวลามาอยู่ในปานวิมานมาดูแบบว่าอากาศเย็นๆมาดูเมฆหมอกเนี่ยความสุขมากๆเลยอยู่ตรงไหนครับ
หนึ่งก็คืออากาศนะที่เย็นสบายตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะหนาวนะฮะสองก็คืออากาศบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยมีมลภาวะนะครับสามก็คือ
ครับ
ธรรมชาติที่สวยงามฮะโดยเฉพาะที่เราอยู่บนที่ค่อนข้างสูง
ครับ
ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลที่หกร้อยสี่สิบเมตรนะฮะ
ครับ
อันนี้จะ ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่วิมานบางครั้งเนี่ยถ้าอากาศชื้นที่พอเหมาะนะครับจะมองเห็นเนี่ยก้อนเมฆนะไหลลอยผ่านตัวเราไปเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆครับ
อ๋อ ต้องมีความสูงระดับหนึ่งถึงจะสามารถสัมผัสไอหมอกแล้วก็เมฆได้ถึงขนาดนี้
ครับ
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 นี่ถือว่าเราเป็น Luxury Resort ที่สูงอันดับต้นๆบนดอยแถวนี้ไหมครับ
แน่นอนครับที่อยู่ในเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
ที่เป็นรีสอร์ท luxury ในใกล้เมืองที่สุดนะก็จะมีปานวิมานของเราที่เดียวฮะ
ครับผม ที่นี่ที่เดียวที่คุณสามารถสัมผัสไอหมอกและไอเมฆได้
ครับ
ครับ แต่ชื่อเนี่ยเป็นสปารีสอร์ทเนี่ยครับ ที่นี่ให้ความสำคัญกับสปาขนาดไหนครับ
เราสร้างสรรค์สปาเนี่ยอย่างใส่ใจนะฮะมองคำนึงถึงสุขภาพของ ลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับซึ่งเป็นสปาเพื่อสุขภาพนะฮะ
ครับ
มีสถานที่บริเวณเนี่ยกว้างขวางนะ อยู่ท่ามกลางกับ บริเวณตรงกลางเป็นเลคนะฮะที่มองเห็นน้ำมีปลาคาร์ฟถ้ามองสูงขึ้นมาหน่อยก็มองเห็นเป็นภูเขาป่าไม้นะฮะซึ่งเป็นธรรมชาติมากครับ
ครับ
ช่วงหน้าพบกับสายหมอกของสปาที่สวยที่สุดกลางหุบเขา บนความสูง หกร้อยสี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล สวรรค์ที่เป็นดั่งวิมานกับวิมานสปาครับ